สวัสดีค่ะมากับรุ่งวราพาละ
เออกับลูกแล้ว อันนี้
วันนี้และแม่หนูจะให้
ไปดูแม่ทำหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แม่ไม่ได้ทำแต่
และน้าหนิงก็กินไอ้นั่น
แม่ เตรียมเครื่อง
กินแกงหน่อไม้
แขกรับเชิญของเรากำลังกินไอ้นั่นดิ
<laughs>
กินของหวาน
แม่กำลังเตรียมเครื่อง
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
ปอกฟักทองเตรียมเครื่องทำแกงหน่อไม้
ปอกอะไรเนี่ย
ของโปรดของน้าหนิง
มีเสียงกล้องด้วย
แอคโคเอง ไม่ต้องซื้อ
น้ำเชื่อม
ไม่ต้องปรับ
ไปดูหม้อดีฝ่า
แขกรับเชิญของเรากำลังจะกินของหวาน
ไปดูหม้อหน่อไม้เหรอ
ไปดูหม้อค่ะ
จะได้
มอง
หม้อเป็นไร
มองไม่ได้เป็นอะไร
ต้มหน่อไม้อยู่
ของนี้เฉยเลย
ยังไม่สุก
หยิบไม่ได้ลูกหยิบไม่ได้สกปรก
ต้องใช้ช้อนเหรอ
เข็มทองน้องทิว ชอบไหมแกงหน่อไม้
ใช่
ทำไมอ่ะ
อะไร
ดิวชอบอะไรในแกงหน่อไม้ไหนบอกให้ฟังหน่อยคะ
ก็ชอบหน่อไม้แกงหน่อไม้ชอบอะไรแกงหน่อไม้
ก็ชอบหน่อไม้
อ้าวมันใส่หน่อไม้อย่างเดียวเหรอ
ใส่เห็ดหูหนูด้วย
ก็นั่นน่ะสิน้องทิวบอกว่าน้องทิวชอบเห็ดหูหนู
แค่นี้พอ ใส่เห็ดหูหนูแล้วก็หน่อไม้แค่นี้ เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะ
โอ้ยพูดไปแล้ว
พูดแล้วเหรอโอ๊ยไม่น่ารักเลย วันนี้
พูดใหม่ได้
แม่ไปเลาะตลาดมา วันนี้แม่ไปเลาะตลาดมา
อือฮะ
แล้ว
แล้วตลาดหาย
ทุกคน เลี้ยวเข้าไปตลาดหาย
ชื่ออะไรอ่ะ
ตกใจอย่างแรงเลยตลาดหายไปไหนอ๋อขยับเข้าไปข้างในนี้ แล้วก็แบบ หาของไม่ค่อยเจอทุกคนไม่รู้ร้านขาย ผัก ของอีสานไปไหนหมด
มีแต่ผักไทยใช่ไหมก็เราที่ไทยไม่ใช่อีสานนะ
หาไม่เจอ เขาไม่ยอมขาย อีสานอยู่ประเทศไหนอะ
อีสานประเทศไทย
อีสานก็อยู่ประเทศไทย
ผักอีตู ที่ไทยเขาเรียกอะไรเอ้ยที่กรุงเทพเขาเรียกอะไร ใบแมงลัก
เออนี่ไง เออนี่ไง
น้องทิวลองแตกนะ
เต้าหู้ โอ้ยแม่จะทำให้หนูเลยสิ
หั่นเป็นชาติเลย
ก็มันไม่อร่อยไง
หั่นเป็นชาติ ไม่เอาได้ไหมฟักทองเอาไปต้มแล้วมันยุ่ยๆอ่ะ
หนูไม่กินหนูก็โอ้ย ไม่กินก็ไม่ต้องกินนะไม่ต้องตัดใบออก
เหมือนปอกมะม่วงสุกอะ
ใบมีใบแมงลัก
ไหน
น้องทิวก็ไปสั่งน้ำเต้าหู้ คุณป้าครับคุณป้าครับ เอาใบแมงลักด้วยครับแล้วก็ชี้ไปที่เม็ดแมงลัก
<laughs> เม็ดแมงลัก
แล้วก็ชี้ไปที่เม็ดแมงลัก คุณป้าบอกว่า น้องทิวก็บอกว่าเอาใบแมงลักกับไข่มุกครับ คุณป้าบอกว่าหืมเอาใบแมงลักกับไข่มุกครับเอาไข่มุกเยอะๆเลยนะนี่
เอาใบแมงลัก
เอาไข่มุกเยอะๆเลยนะครับเพราะว่า
เอาใบแมงลักเหรอน้องทิว
ไม่ใช่ไหม
แล้วคุณป้าเขาก็เลยบอกว่า โอเคครับเอาใบแมงลักกับ ไข่มุกใช่ไหม คุณป้าบอก
เอาใบแมงลัก
ป้าก็งงไปด้วยเขาว่า
จะเอาใบแมงลักนะกินเต้าหู้จะเอาใบแมงลักตายตายตาย ในหม้อ ต้มหน่อไม้อยู่ ยังไม่สุกเลย ว้าย เป็นชาติไปกว่าจะปอกเสร็จ เนี่ยอันนี้ อะไรเนี่ย เห็ดหูหนู
ไหนหูหนู
ก็เนี่ยหูหนูเห็ด
ไหน
เนี่ยเห็ดหูหนูอันนี้เห็ดเข็มทอง
มั่วอันนี้ไม่ใช่เห็ดเข็มทอง
นั่นคือเห็ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็ดสีขาว
โอ้ย เห็ดเข็มทองไม่ใช่เห็ดสีขาวไม่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือฟักอันนี้คือแฟงอันนี้
มั่ว อันนี้คือบวบ
<laughs> อ้าวมันคือบวบอะ เหมือนซูกินี่เลยอะ แตงกวาซูกินี่ อันนี้คือ อะไรเนี่ย โหระพา
ใบแมงลักไงเมื่อกี้หนูก็บอกอยู่
อ๋อ ก็ อันนี้คือใบกะเพรา สังเกตได้ตัวนี้ ดิว ว้า เขียวชะอำ
เสียใจด้วย
แม่ บอกคลิปเอ้ย ไอ้นั่นให้หน่อยปิดให้หน่อย ปิดแล้ว เร็วๆเอ้ยไม่ใช่
ปิด
เอ้ย
ทุกคนคะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปทำกับข้าว นานหน่อยนะคะ
เออ นานหน่อยไม่หน่อยมั้ง
นานหน่อย ใช่นานหน่อยแล้วก็มาไม่ทันแล้ว
มาอะไรไม่ทัน
มาเปิดใหม่ไม่ทันแล้ว
โอ้
แม่ก็เลยจะปิดตอนนี้เลยนะคะ
ย ปิดเลย
ฝากทุกคน ติดตามพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืม
กดไลค์
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
สับตะไคร้หายไปไหนอะ
Subscribe ไปอันแรกแล้วไง
สับตะไคร้ไม่ใช่เหรอ โอเค
อย่าลืมนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บายบาย
จุ๊บ
โอ้ยบอกให้บายบายมาจุ๊บ
ไปค่ะ
บายบาย
หันค่ะ
เอ้ยเมื่อไหร่จะสุกเนาะ หิวแล้ว หิวแล้ว ต้มเดือดๆไม่สุกสักที
โอ้ แม่ก็นั่ง แม่แสบตาหมดแล้ว ตาแม่เป็นสีน้ำเงินเลยอะพี่ปาย
ฮะ
เป็นดวงดวงอะ
อะไร
ตาแม่เป็นดวงดวงอะ
ตาพี่แบกก็เคยเป็นเดี๋ยวมันก็หาย